สมาธิชาวบ้าน คำว่าสมาธิหมายถึงความตั้งมั่นหมายถึงการทำใจให้สงบแน่วแน่ ได้แก่การทำจิตให้ยึดอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนจิตใจนั้นไม่ฟุ้งซ่าน บางครั้งเราก็ยังเรียกว่าสมาธิบ้างสมถะบ้างวิปัสสนาบ้าง คำว่าสมถะแปลว่าธรรมะเป็นเครื่องยังจิตให้สงบหรือธรรมะสำหรับระงับความฟุ้งซ่านของจิต หมายถึงการฝึกจิตให้เป็นสมาธินั่นเอง เมื่อฝึกจิตให้เป็นสมาธิแล้วเนี่ยจะได้ประโยชน์มากทีเดียว อย่างเช่นทำให้สุขภาพร่างกายและก็สุขภาพจิตนั้นดีขึ้นด้วย ทำให้ผลงานที่ทำมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ทำให้เกิดความสุขอย่างแท้จริงเป็นพื้นฐานที่จะให้เกิดปัญญาเป็นพลังในการกำจัดกิเลสตัณหาของตัวตนเองได้อย่างดีเลยทีเดียว การฝึกจิตให้เป็นสมาธิมีหลายแบบหลายวิธีด้วยกัน ก็อนุโลมตามจริตและก็นิสัยของผู้ที่จะทำการฝึก ถ้าทำวิธีใดแล้วจิตจะสงบดีก็ถือได้ว่าวิธีนั้นถูกต้องและก็ใช้ได้ สำหรับในปัจจุบันนี้วิธีที่นิยมกันทำมากก็คือ อานาปานสติในสติปัฏฐานคือการกำหนดลมหายใจเข้าออกซึ่งเป็นวิธีที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนและชี้แนะไว้ในคัมภีร์หลายแห่งอย่างเช่นในคิริมาโนทสูตรและในมหาสติปัฏฐานสูตรเป็นต้นและพระอรรถกถาจารย์ทั้งหลายก็ได้อธิบายวิธีทำไว้ในคัมภีร์ต่างๆอย่างเช่นว่าคัมภีร์วิสุทธิมรรคเป็นต้น การฝึกจิตให้เกิดสมาธินั้นก็จะขอนำเรื่องราวนานาสารธรรมของพระราชวชิราภรณ์แห่งวัดพระเชตุพนมานำเสนอกับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะเพื่อจะนำไปปฏิบัติเป็นพื้นฐานของชาวบ้าน ในขั้นแรกๆนั้นก็จะขอชี้แจงตามแนวของท่าน ท่านได้วางหลักในการทำสมาธิไว้3อย่างนั่นก็คือสมาธิพักสมาธิผ่อนและสมาธิเพ่งจะอธิบายตามลำดับอย่างเช่นว่าสมาธิพักก็หมายถึง การฝึกจิตให้เกิดความสงบเพื่อให้จิตนั้นได้มีการพักผ่อนหรือผ่อนคลายจากความตึงเครียด หรือคลายจากอาการที่ถูกโรคเบียดเบียน หรือผ่อนคลายอาการที่สังคมบีบคั้น ทั้งนี้ก็เพื่อจะให้จิตห่างจากสิ่งเหล่านั้น เป็นจิตที่มีอิสระชั่วคราว เป็นวิธีที่จะให้จิตได้พักชั่วคราว ถ้าจะเปรียบร่างกายของคนโดยทั่วๆไปก็เหมือนรถยนต์จิตเปรียบเสมือนกับเครื่องยนต์วิ่งทั้งวันทั้งรถทั้งเครื่องยนต์ก็ต้องทำงานหนักแต่เมื่อรถหยุดนิ่งดับเครื่องยนต์แล้วทั้งรถและก็ทั้งเครื่องยนต์ก็จะได้พัก แต่ร่างกายของเรานั้นจะหยุดได้แต่ร่างกายเท่านั้นจิตใจหยุดเหมือนเครื่องยนต์ไม่ได้ถ้าหยุดเมื่อใดก็ตายเมื่อนั้น แต่เราก็หาวิธีให้ร่างกายนั้นพักผ่อนได้บ้าง คือวิธีการทำสมาธินี่แหละ การฝึกสมาธิทำให้จิตใจได้หยุดพักทำให้จิตใจสงบเย็นเป็นการสงวนและการต่ออายุของจิตทำให้ร่างกายพลอยมีอายุยืนยาวไปได้นานด้วย ดังนั้นการฝึกสมาธิเท่ากับเป็นวิธีชะลอความแก่ และการเพิ่มประสิทธิภาพในร่างกายและจิตอีกด้วยนับว่ามีคุณค่ามหาศาลทีเดียว การฝึกสมาธินั้นต้องทำเองจะให้ผู้อื่นทำแทนก็ไม่ได้ ส่วนการจะได้มากได้น้อยจะทำได้เร็วได้ช้า ก็ขึ้นอยู่กับการเคยสั่งสมอบรมมาไม่เหมือนกัน แต่รับรองได้ว่าทุกคนฝึกได้ทำได้ไม่เลือกเพศเลือกวัย และเมื่อทำแล้วจะให้ผลทันทีรู้ได้ที่จิตนั้นสงบถ้าจิตสงบจากสิ่งรบกวนได้มากและก็สงบได้นานก็แสดงว่าได้ผลดีมาก ถ้าสงบได้น้อยและไม่ค่อยนานนักก็ยังจัดว่าได้ผลดีดีกว่าที่ยังไม่ได้ทำเลยแต่เมื่อทำบ่อยๆทำสม่ำเสมอติดต่อกันไม่ละทิ้งไม่ห่างกันนานนัก จิตก็จะคุ้นเคยและก็จะเชื่องต่ออารมณ์ต่อไปก็จะชอบกับความสงบที่ได้รับนั้นๆโดยธรรมชาติแล้วจิตของทุกคนนั้นจะมีสมาธิอยู่เหมือนกัน เช่นเวลาทำงานเพลินๆ หรือว่าอ่านหนังสือเพลินๆวาดเขียนทำนู่นทำนี่เย็บปักถักร้อยเพลินๆแม้แต่การเล่นเกมต่างๆจนเพลินนั้นก็เป็นสมาธิเหมือนกันแต่เป็นสมาธิขั้นต่ำมีผลไม่มากนัก และไม่มีความสามารถกำจัดกิเลสตัณหาได้ถ้าจิตของคนไม่มีสมาธิเลยการทำการพูดการคิดก็จะวุ่นวายสับสนได้หน้าลืมหลังขาดขาดเกินเกิน อย่างเช่นคนบางคนจัดของลงหีบลงกระเป๋าเพื่อเดินทางไปต่างประเทศเอาเข้าเอาออกหลายครั้งเพราะนึกไม่ได้ว่าเอาสิ่งนั้นใส่แล้วหรือยัง นั่นแสดงว่าขาดสมาธิขาดสติและก็ขาดสัมปชัญญะด้วย ดังนั้นการฝึกจิตให้เป็นสมาธิจึงมีความจำเป็นสำหรับทุกคนทุกอาชีพทุกเพศทุกวัย นักทำงานทั้งหลายอาจใช้เวลาฝึกสมาธิ ได้สองระยะนั่นก็คือ ระยะพักประจำวันและก็ระยะพักระหว่างวัน ระยะพักประจำวันหมายถึงว่าหลังจากหมดงานประจำวันนั้นแล้วจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนก็ตาม แต่ช่วงที่เหมาะที่ดีที่สุดก็คือก่อนเข้านอน หลังจากทำภารกิจเสร็จแล้วและหลังจากสวดมนต์ไหว้พระแล้วในช่วงนี้เหมาะแก่การทำสมาธิมากเพราะร่างกายและจิตใจมีความพร้อมอยู่พอสมควร และสิ่งแวดล้อมก็พอใช้ได้ ดังนั้นก่อนทำสมาธิทุกครั้ง ต้องสำรวจความพร้อมพอสมควรเช่นร่างกายอิ่มหรือหิวเกินไปหรือไม่ อุจจาระปัสสาวะปกติหรือไม่อากาศร้อนหรือไม่หรือว่าเย็นเกินไปไหม เนื้อตัวสกปรกอึดอัดหรือเปล่า มีห่วงมีกังวลอยู่หรือเปล่า ประตูหน้าต่างปิดเปิดไว้ดีหรือยัง น้ำไฟปิดเรียบร้อยแล้วหรือยัง สรุปว่าต้องพยายามกำจัดอุปสรรคที่ทำให้เกิดความฟุ้งซ่าน และความกังวลออกไปให้หมด แล้วก็ค่อยเริ่มทำสมาธิ ข้อที่ควรระวังอีกหน่อย เวลาทานอาหารอิ่มไปใหม่ๆ ท้องยังแน่นยังอึดอัดอยู่ หรือเวลาที่ตื่นนอนใหม่ๆ ยังง่วงซึมอยู่ ยังไม่ควรทำสมาธิ ต้องเดินให้ท้องพร่องสักหน่อยก่อน แล้วก็เริ่มทำได้ หรือเอาน้ำลูบหน้า หรือใช้ผ้าถูตัวแรงๆ หรือทำกายบริหารอย่างเบาๆก็ได้ เป็นการปลุกประสาทให้ตื่น เห็นว่ามีความพร้อมแล้วก็ลงมือทำสมาธิได้ ในการฝึกทำใหม่ๆนั้น ครั้งแรกๆ จิตยังไม่เคยชิน ไม่ควรทำบนที่นอน ควรจะทำที่ห้องพระหรือที่หน้าหิ้งพระเพื่อป้องกันความอยากนอนขึ้นมา การนั่งสมาธินั้นก็มีส่วนสำคัญไม่น้อย ถ้านั่งสบายเกินไป จะทำให้หลับง่าย เวลานั่งทำสมาธิก็ควรเอาเท้าขวาทับเท้าซ้ายแบบวางซ้อนกันอยู่ เอามือขวาทับมือซ้าย ตั้งตัวให้ตรง ตั้งคอให้ตรง อย่านั่งแบบตัวงอคอยุบ จะทำให้ปวดหลังและปวดคอ หลับตาพอสบายๆ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องกดขอบตาจนแน่น หลับพอสนิทเท่านั้นพอ ตอนแรกๆก็ให้หายใจเข้ายาวๆ ลึกๆ หายใจออกยาวๆ ลึกๆ 3 ครั้ง พอที่จะกำหนดได้ว่า ลมกระทบส่วนใดบ้าง เมื่อหายใจเข้า ลมกระทบที่ริมฝีปากบน ต่อจากนั้นก็ปลายจมูก ต่อจากนั้นก็บริเวณโพรงจมูก ถ้าลมกระทบตรงไหนที่เรากำหนดได้ดี รู้สึกได้ดี ก็เอาตรงนั้นเป็นที่กำหนดของลม ถ้ายังจับไม่ได้ว่าลมกระทบส่วนไหน ให้หายใจเข้า หายใจออกแรงๆ ลึกๆ อีกหลายๆ ครั้ง จนกำหนดได้ ก็เอาตรงนั้นนั่นแหละ เป็นที่ตั้งของการกำหนดลมหายใจ จากนั้นหายใจเข้าออกตามปกติ ตั้งสติคือความนึกคิดไว้ที่ลมหายใจ ขณะหายใจเข้าให้ระลึกถึงว่า เข้า พอสุดลมหายใจเข้า ก็หายใจออก ก็ระลึกว่าออก เมื่อสุดลมหายใจออกให้นับไว้ในใจว่า 1 เมื่อหายใจเข้าออก เที่ยวที่2ก็นับว่า2 ทุกครั้งที่หายใจออกสุดแล้ว ก็นับเรื่อยไป 3 4 5 6 จนถึง 10 เมื่อนับถึง 10 แล้วเรียกว่าเที่ยวที่ 1 จากนั้นก็ให้นับตั้งต้นนับ 1 จนถึง 10 เป็นเที่ยวที่ 2 เที่ยวที่ 3 เที่ยวที่ 4 จนถึงเที่ยวที่เราตั้งใจไว้แต่แรกว่าจะทำสักกี่เที่ยวก็แล้วแต่ตัวเรา ต้องระวังให้สติอยู่กับลมหายใจตลอดเวลา อย่าเผลอเมื่อไหร่จะลืมเลขที่นับ ถ้านับ1จนถึง10โดยไม่เผลอไม่พลาดเลยนั้น จัดว่าเป็นเที่ยวบริสุทธิ์แสดงว่าจิตมีสมาธิดี ในการทำสมาธิครั้งแรกๆทำใหม่ๆนั้น จะเผลอหรือลืมบ่อยๆอย่าท้อใจ ถ้าลืมในเลขอะไร ก็ตั้งต้นนับหนึ่งไปทุกครั้ง ถ้าลืมบ่อยๆต้องพยายามตั้งสติให้มากเอาจริงเอาจังให้มากขึ้นความจริงแล้วการฝึกจิตหรือการทำสมาธินั้น ไม่ใช่ของยากลำบากอะไรจนเกินไป สัตว์เดรัจฉานต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัวควายช้างม้าในป่ามนุษย์เรายังเอามาฝึกให้ใช้งานได้มีความคิดจิตใจอยู่กับตัวเราแท้ๆเหตุไรเล่าจะฝึกไม่ได้ ความยากอยู่ที่อุบายและความเอาจริงเอาจังหรือไม่ ถ้าใช้อุบายถูกและเอาจริงเอาจังก็ไม่ยาก มีเคล็ดลับในการทำสมาธิอยู่นั่นก็คือว่า มีวิธีการที่ถูกกับจริตมีความเชื่ออย่างมั่นคงมีความภาคเพียรไม่ย่อท้อไม่ทอดทิ้งในการทำครั้งแรกๆควรตั้งจิตอธิษฐานว่าจะฝึกนับหายใจสักกี่เที่ยว1เที่ยวเท่ากับ10คู่ลมหายใจ ถ้าทำเที่ยวบริสุทธิ์ไม่ถึง5หรือ10ตามที่ตั้งใจไว้ก็อย่ายกเลิกต้องพยายามทำให้ได้ ในการทำแต่ละครั้งไม่ควรอธิษฐานให้มากเที่ยวแล้วทำไม่ได้หรือทำได้แต่ไม่บริสุทธิ์ถ้าทำอย่างนั้นก็ได้แต่ปริมาณไม่ได้คุณภาพการทำมากเที่ยวหรือน้อยเที่ยวนั้นไม่ใช่เครื่องหมายวัดความเป็นสมาธิการทำน้อยเที่ยวแต่เป็นเที่ยวบริสุทธิ์จิตเป็นสมาธิดีกว่าทำมากเป็นชั่วโมงหรือหลายชั่วโมงก็แล้วแต่แต่เที่ยวไม่บริสุทธิ์จิตฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเวลา เคล็ดลับจึงอยู่ที่ว่าใช้เวลาน้อยแต่จิตเป็นสมาธิมาก ดีกว่าใช้เวลามากจิตไม่เป็นสมาธิเลย สำหรับผู้ที่เริ่มฝึกใหม่ๆวิธีนับเลขดังที่กล่าวมานั้นมีประโยชน์มาก การนับ1เที่ยวเท่ากับนับ1นาทีใช้คำนวณเวลาได้ทำสมาธิ5เที่ยวเท่ากับทำ5นาที10เที่ยวเท่ากับ10นาที30เที่ยวก็เท่ากับ30นาที จะขาดเกินเล็กน้อยกันเท่านั้นการฝึกอานาปานสติคือการกำหนดลมหายใจเข้าออกนี้ เป็นกรรมฐานที่นับว่าง่ายที่สุดไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมาช่วย เพราะทุกคนมีลมหายใจอยู่แล้ว เพียงแต่เพิ่มตัวสติเข้าประกอบกับลมหายใจเท่านั้นก็ได้ชื่อว่าทำสมาธิแล้ว ในการทำสมาธิหากเกิดความท้อแท้เบื่อหน่ายหรือเกียจคร้านขึ้นมา ให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าคืนที่ต่อสู้กับพญามารในวันเพ็ญเดือนวิสาขมาศก่อนตรัสรู้ ทรงอธิษฐานว่า แม้เลือดเนื้อจะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนังและกระดูกก็ตามไม่พบความสำเร็จจะไม่ลุกจากที่นั่งเป็นอันขาด การทำอะไรหากมีความตั้งใจจริงและจริงใจ ก็ย่อมประสบความสำเร็จได้ และพึงคิดไว้เสมอว่าการทำอะไรครั้งแรกๆนั้นดีสู้ครั้งหลังๆไม่ได้ เหมือนการเขียนหนังสือเขียนครั้งหลังๆจะดีและถูกต้องกว่า การทำสมาธิก็เช่นเดียวกัน การทำครั้งแรกๆอาจจะถูกบ้างผิดบ้าง ได้บ้างเสียบ้างแต่ครั้งหลังๆจะดีขึ้นโดยลำดับ การทำสมาธิทุกครั้ง ควรแผ่เมตตาปรารถนาดีไปยังบุคคลทั่วๆไป และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแก่บรรพบุรุษบุพการีและสรรพสัตว์ทั่วๆไปให้อนุโมทนาในกุศลครั้งนี้โดยทั่วกัน ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นการทำสมาธิแบบสมาธิพักประจำวัน ต่อไปจะพูดถึงการทำสมาธิระหว่างวันบ้าง สมาธิพักระหว่างวันหมายถึงการทำสมาธิในช่วงพักเที่ยงหรือพักรองานหรือรออะไรก็ตาม ซึ่งมีเวลาสัก 20-30 นาทีก็สามารถที่จะใช้เวลานั้นมาทำสมาธิหรือหลับได้วิธีทำก็คือว่า ให้นั่งหรือเอนพิงพนักเก้าอี้ถ้าเป็นเก้าอี้ผ้าใบยิ่งดีให้นอนเหยียดเท้า ในท่าที่สบายๆหลับตาสั่งจิตคือตั้งใจว่าจะหลับสัก 20 หรือ 30 นาที แล้วกำหนดลมหายใจเข้าออก โดยการมีสติอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่ต้องนับถ้าหลับขณะที่จิตเป็นสมาธิดี จะตื่นตรงกับเวลาที่สั่งจิตไว้ การฝึกตอนแรกๆอาจจะไม่ตรงทีเดียวนักแต่ต่อๆไปก็จะตรงเวลาเอง วิธีที่กล่าวมานี้เหมาะแก่ผู้ที่มีงานมากหาเวลาพักยากต้องใช้เวลาในพักช่วงนั้นทำวิธีพักจิตเมื่อตื่นขึ้นจะรู้สึกสดชื่น มีกำลังใจในการทำงานต่อไป งานก็จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น วิธีนี้ยังเหมาะกับผู้ที่เดินทางนั่งรถหรือนอนในรถในเรือก็ทำได้ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์และจะไม่รู้สึกเบื่อต่อการเดินทางไกลๆถ้ามัวแต่นั่งคอยนอนคอยเมื่อไรจะถึงจุดหมายเสียทีจะรู้สึกว่านานและน่าเบื่อ แต่ถ้าทำสมาธิเสียจะดูเหมือนไม่นานเท่าไหร่ก็ถึงแล้วที่พูดมาทั้งหมดนี้เป็นวิธีการทำสมาธิพักคือทำเพื่อหยุดพักเพื่อพักผ่อนทั้งกายและจิต ต่อไปนี้จะพูดถึงสมาธิพร้อม คือสมาธิที่ทำให้เกิดความพร้อมที่จะนำไปใช้กับงานประจำวัน คือทำงานไปด้วยนำเอาสมาธิไปใช้กับงานที่ทำนั้นด้วย ผู้ที่จะทำสมาธิแบบนี้ จะทำยากในตอนแรกๆ แต่จะเป็นผลดี เพราะเอาสมาธิไปใช้กับงานได้ประโยชน์หลายอย่าง จะอยู่ในอิริยาบถไหนก็ได้ แต่ต้องระวังอย่าเผลอสติ จิตจะวิ่งออกไปรับอารมณ์ทางตาทันที แต่เมื่อฝึกจนจิตคุ้นเคยแล้ว จะได้รับประโยชน์มากเลยทีเดียว ในการทำงานนั้นถ้าเราสามารถเอาสมาธิไปใช้ได้ด้วย เช่น มือทำอะไรอยู่ สติหรือสมาธิจะเข้าประกบกับสิ่งนั้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่หงุดหงิด ไม่หลงลืม ความคิดเป็นระเบียบ ความจำก็ดีขึ้น ถ้าไม่มีสมาธิในเวลาทำงาน ความคิดจะสับสน ได้หน้าลืมหลังขาดขาดเกินเกินใจลอย อารมณ์เสีย ทำให้เสียสุขภาพจิตและงานก็ไม่ดีเท่าที่ควร ผู้ที่เป็นนักเรียนถ้าได้ทำการฝึกสมาธิแบบนี้จะเรียนหนังสือเก่ง ความจำดี ฟังครูอธิบายเข้าใจง่าย ไม่นั่งใจลอย สมาธิแบบนี้จึงมีประโยชน์แก่ผู้ทำงานและนักเรียนอย่างมากทีเดียว ต่อไปก็จะพูดถึงสมาธิแบบเพ่ง คือการใช้สายตาเพ่งไปที่สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่สามารถจะทำให้จิตนั้นสงบได้ จะเป็นสีแดงสีเขียวสีขาว หรือดวงไฟ พระพุทธรูปก็ได้ทั้งนั้น เมื่อเพ่งจนสิ่งเหล่านั้นติดตาแล้ว ลองหลับตา ถือเอานิมิตนั้นๆเป็นอารมณ์ จนเกิดความชัดเจน จนเกิดสมาธิย่อส่วน ขยายส่วนให้เล็กหรือใหญ่ได้ตามต้องการ ถ้าได้อย่างนี้จะสามารถเอาไปใช้เป็นฤทธิ์อำนาจต่างๆได้มาก แต่ทำให้เกิดกิเลสเบาบางไม่ได้ หลุดพ้นจากความทุกข์ไม่ได้ การทำสมาธิแบบนี้ เพราะเห็นอะไรต่อมีอะไรก็ได้ เห็นนรกสวรรค์ของจริงของไม่จริง ทำนายทายทักได้ จึงทำให้คนติด ถ้าไม่เจริญวิปัสสนาไปด้วย จะไปไม่รอด สมาธิเพ่งยังมีประโยชน์อย่างอื่นๆอีกเช่น เวลาป่วย ช่วยเพ่งบรรเทาทุกขเวทนาได้ ใช้เสกน้ำให้เกิดความขลังก็ได้ สรุปแล้วมีส่วนทำให้ติดมากกว่าส่วนดี ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ เป็นวิธีทำสมาธิระดับชาวบ้าน ที่สามารถทำกันได้ไม่ยากนัก หากมีความสนใจ และคิดว่าจะเป็นประโยชน์แก่ตนแล้ว จะทำที่ไหนก็ได้ที่บ้านที่ทำงาน หรือที่โรงเรียน หรือสถานที่สะดวกแก่เราแล้วทำได้ทั้งนั้น ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วย ได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ